วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นะครับที่เห็นผู้หญิงฝรั่งคนหนึ่งกำลังนั่งทำกระทงอยู่นะฮะใส่ชุดไทยนะครับก็คือพี่โมนะฮะที่อยู่ในพื้นที่ลาดสวายนะครับพี่โมเป็นคนที่เขาเรียกอะไรเป็นฝรั่งที่หัวใจไทยนะครับทำกระทงขายทุกปีวันนี้เดี๋ยวเราไปเจาะลึกไปสัมภาษณ์พี่โมกันว่าทำไมเขาถึง ทำกระทงขายทุกปีและทำไมถึงมีการแต่งชุดไทยถึงรักขนบธรรมเนียมประเพณีไทยเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันครับ พี่โมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่ใส่ชุดไทยเลย นี่กำลังทำอะไรอยู่พี่
ทำกระทงค่ะ
อืมทำเป็นด้วย
ค่ะ
ทำมากี่ปีแล้วพี่
โอ้ สิบกว่าปีอะค่ะ
สิบกว่าปีแล้ว
สิบโอกว่า ประมาณสิบห้าปีอะ
สิบห้าปีทำยังไงฝึกเองเหรอครับ
ค่ะฝึกเองอะค่ะ
อืมทำ
แกะดูดูว่าเขาพับยังไงแบบไหนก็เลยทำตาม
วันนี้พี่โมชัดพูดไทยชัดมากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่โมเป็นคนถามนิดนึงส่วนตัวนะ
ค่ะ
เป็นเป็นเอ่อเป็นคนประเทศอะไรครับ
สหรัฐค่ะ
เป็นสหรัฐร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
เราพูดไทยชัดแล้วมาอยู่ไทยกี่ปีครับ
เกิดเกิดเกิดผิดชาติเฉย
เกิดผิดชาติคือหัวใจไทยใช่ไหม
ๆค่ะ
มีความรู้สึกว่าเราต้องโตที่ไทยแน่ๆเลย
ใช่น่าจะ
น่าจะใช่ไหมอันนี้ใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะใกล้แล้วค่ะ
อืมถามนิดนึงทำไมอยู่ๆถึงคิดอยากจะทำกระทงขายอะครับแต่ละปี
ใจรัก
ใจรัก
ใจรักอะค่ะ
อืม อยากจะหาเงินหรือเปล่า
ก็ มีส่วนนิดหน่อย
ทำไมพี่เล่าให้ฟังได้ไหม
ก็ เป็นสาวโรงงานเย็บผ้าค่ะ
ครับ
เงินเดือนก็ไม่ใช่จะสูงอะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่โมเป็นฝรั่งแล้วอยู่ๆมาเป็นสาวโรงงานเย็บผ้าเนี่ยนะ
<laughs> ค่ะใช่ค่ะ
อ๋ออยู่ไทยมาก็มาทำเป็นสาวโรงงานเย็บผ้าเลย
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ยังทำอยู่ไหมฮะโรงงานเย็บผ้า
ค่ะททำอยู่ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
แล้วเป็นไงรายได้พอไหมฮะ
ก็ ก็ไม่ค่อยอะค่ะ
ไม่ค่อยใช่ไหม
ค่ะใช่
คือมีโอกาสอะไรก็อยากจะหารายได้เพิ่ม
ก็นิดหน่อยอะค่ะปีละครั้ง
อืมปีละครั้งฮะ
ก็คือเป็นเป็นสิ่งที่เรารักด้วยที่จริงแล้วที่เราเย็บผ้า ก็เป็นเพราะว่าเรารัก
อืม
ก็เลยเข้าสู่อาชีพนี้แล้วทีนี้ก็ ก็ก็สู้มาตลอดเลยนะคะ แต่ก็คือที่จริงแล้วถ้าทำอย่างอื่นก็อาจจะรวยกว่านี้นิดนึง
อืม
<laughs> อาจจะอาจจะมีตังค์ใช้พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เสร็จแล้วใบแรก
อืม อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมพี่โม
ค่ะ
โอ้สวยมากนี่สวยกว่าคนไทยทำเองนะ
ยังไม่ได้ใส่ดอกพุดถ้าให้ใส่ใส่ดอกพุด
<laughs> ใส่ให้ดูก็ได้ปกติคนไทยผมทำเองยังไม่สวยขนาดนี้เลยนะโอ้พี่โมทำสวยมาก พี่โมครับโทษทีนะผมขออนุญาตสอบถามส่วนตัวนิดนึง
ค่ะ
นะเห็นทราบว่ามีลูกชายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เขาเขาเหมือนกับว่าเอ่อพูดว่าไงไม่ ไม่ค่อยแข็งแรงใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไร
ค่ะ เขาเป็นโรคพันธุกรรมค่ะ
เป็นเป็นโรคอะไร โรคพันธุกรรม
ค่ะ
คือยังไงฮะ
คือตอนแต่เกิดอ่ะ ยีนเขาไม่สมบูรณ์นะคะ
อืม
ไม่ได้สืบทอดจากพ่อแม่เขายีนของเขาไม่มัน
ครับ อืม
ไม่สมบูรณ์แบบอะค่ะ เป็นเองอะค่ะ
อืมอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ทีนี้ อ่ากำลังจะสิบห้าขวบอะ
อืมแล้วเขาเหมือนกับว่าตอนนี้ยัง เอ่อดูแลตัวเองยังไม่ค่อยได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้ใช่ไหม
ไม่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 ใช่ไม่ค่อยอะค่ะ คือดูแลตัวเองไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ได้เลยฮะเขาเรียกว่าเป็นโรคอะไรพี่
ค่ะใช่ เป็นโรคเป็นภาษาอังกฤษนะคะโรค
ครับ
Coffin-Lowry Syndrome
อืมเกี่ยวกับเรื่องของคล้ายๆพัฒนาการ
ค่ะ ยีนยีนโดยตรงเลยค่ะค่ะ
ยีนโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ทำให้เขามีอาการเหมือนพัฒนาการช้าหน่อยใช่ไหม
ก็พัฒนาการช้าเป็น
อืม
เอ ดี เอช ดี อ่าสมาธิสั้น
อืม ครับ
หลาย ๆ อย่าง แล้วก็ทางร่างกายเขาก็ก็จะมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่แบบอย่างเช่นเส้นกระดูกหลังคด
อืม
อ่าโรคหัวใจ
อืม
แล้วก็จะมีอย่างอื่น ๆ ผสมด้วยอะค่ะ อย่างเช่นแบบอ่า
ครับ
hypothermia
อืม
ก็คือกล้ามเนื้อเล็กมีปัญหา
ครับ
ค่ะ ก็จะมีหลาย ๆ อย่างอะค่ะที่
อืมก็ต้อง
ที่ที่ต้องรักษามาตลอดเลยอะค่ะ
ครับเขาก็ตอนนี้ก็ต้องดูแลค่ารักษาด้วยตัวเองใช่ไหมฮะ
อ่าน้องน้องได้บัตรผู้พิการนะคะแต่มันจะมีบางอย่างที่ที่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในทะเบียนอ่ายายาของของเมืองไทยอะค่ะ
อืม ครับ ที่ต้องจ่ายเอง
ค่ะใช่ค่ะอย่างอย่างเช่นสมาธิสั้นของเขาอะค่ะ
อืมฮะ
เขากินยานอกอะค่ะซึ่ง
อืม
ถามว่ายาไทยดีไหมดี แต่มีผลข้างเคียงค่อนข้างสูง
ครับ
แล้วเนื่องจากว่าน้องเป็นแบบนี้มันไม่ใช่แค่ว่าเป็นเป็นออทิสติกอะค่ะเป็นยิ่งกว่าออทิสติกก็คือยาไทยเนี่ย เขาจะจ่ายกับเด็กออทิสติก
พี่โมครับอันนี้อันนี้ถามตรงๆนะส่วนหนึ่งเนี่ยรายได้เนี่ยที่ที่เราได้ที่เราตั้งใจทำงานเยอะๆเนี่ยจะไม่ว่าจะเป็นงานประจำแล้วก็จะเป็นเรื่องของงานเสริมงานอย่างเงี้ยงานเป็นตามประเพณีอย่างเงี้ยที่หาเงินเงี้ยส่วนหนึ่งก็คืออยากเอาไปช่วยเหลือดูแลลูกด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
คือยายาแก้สมาธิสั้นที่น้องทาน
ครับ
เป็นยานอกระบบ ซึ่งไม่มีผลข้างเคียงเหมือนยาอื่น
อืม
ๆที่เด็กออทิสติกทานกัน
อืม ครับ
อ่าเป็นยานอกระบบที่ต้องเสียตังค์เองอะ
ครับ อืมนี่ก็ก็คือส่วนหนึ่งที่เราต้องต้องทำงานมากขึ้นด้วยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืมตอนนี้เป้าหมายในชีวิตก็คือเพื่อลูกเลย
ใช่
คิดว่าอย่างนั้น
ใช่
เหนื่อยไหมถามจริงๆทุกวันนี้เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม
ทราบว่าเป็น single mom ด้วย ดูแลคนเดียวเลยเหนื่อยไหม
ใช่ค่ะใช่
เหนื่อยไหมพี่ ไหวไหม
มาก
อืม
มากบอกได้เลยว่ามากอะค่ะ
อืม
แต่ก็คือไม่ท้อท้อไม่ได้ ไม่มีเวลาจะท้อ
อืม
ค่ะ ก็คือต้องเดินหน้าตลอดนะคะ
ผมก็เห็นพี่โมมานานแล้วนะติดตามในโซเชียลนะครับ เห็นว่า
อ๋อขอบคุณค่ะ
ทุกๆปีก็ขายกระทงเนาะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้วันนี้เราอยากมาสัมภาษณ์เผื่อที่ว่าคนที่ชมอยู่เงี้ยจะมาสนับสนุนนะกระทงสวยๆพี่โมเนี่ยทำสวยกว่าคนไทยอีกนะนะครับ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะฮะนี่ทำเองกับมือด้วยนะฮะและทุกๆปีแต่งตัวอย่างนี้ขายกระทงด้วยไหม
ขอบคุณค่ะ อ่าไม่อะค่ะปกติก็ไม่ค่อยมีเวลา
อืม
คือเนื่องจากว่าเราตื่นแต่ตีห้าแล้วก็ทำตั้งแต่เช้ามืดจนจนหัวค่ำ
ครับ อืม ฮะ
ปกติก็ชนิดที่ว่าถ้าทำเสร็จ ยังไม่ทันได้อาบน้ำใส่เสื้อแล้วก็
อ๋อ
รีบออกไปเลยอะค่ะ
แต่วันนี้ผมขอขอหนึ่งขอว่า <laughs> แต่งตัว ชุดไทยให้ดูหน่อยพี่โมบอกมีไหมมีนะฮะเพราะแต่งบ่อยๆอยู่แล้วนะจะได้เข้ากับบรรยากาศลอยกระทงอ่ะพี่โมไหนๆก็เป็นฝรั่งหัวใจไทยอยากเชิญชวนคนไทยมาลอยกระทงเนี่ยเชิญชวนหน่อยขายอยู่ที่ไหน
มีมีมีเยอะ
สามารถเอาไปลอยที่ไหนได้บ้างนะฮะ
ก็อ่าสามารถที่จะซื้อที่ตรงโรงรับจำนำ
ฮะ
ลำลูกกาของสี่นะคะ
หน้าหมู่บ้านสวนทองเจ็ด
ใช่หน้าหมู่บ้านสันทองเจ็ด
อ่า ขายทุกปีใช่ไหม
ที่ตรงนั้นทุกปี
ครับ
ที่จริงแล้วอ่ะอยากขายที่อื่นแต่ไม่มีรถที่จะเอากระทง
ครับ อืม อืม
เอาไปที่อื่นนะคะ
อื
ก็คือเนื่องจากว่าอยู่ในหมู่บ้านก็เลย
ม อืม
ยกทั้งโต๊ะออกไปหน้าปากซอยอะค่ะ
อืมแล้วใครช่วยยกเนี่ย
<laughs> อย่าใครอยู่บ้านก็ช่วยยกอะ
<laughs> เจอใครก็เรียกเลย
ใช่ค่ะใช่ประมาณนั้น
อืมอ่ะเดี๋ยวปีนี้เดี๋ยวมาช่วยยกนะพี่นะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณล่วงหน้า
นะแล้ว สำหรับคนที่ได้ดูคลิปนี้นะฮะช่วยเป็นกำลังใจให้พี่โมด้วยนะครับฝรั่งสาวหัวใจไทยเขาบอกว่าเกิดผิดประเทศไปหน่อยนะฮะจริงๆแล้วอาจจะเป็นคนไทยก็ได้นะครับตอนนี้ก็คือหัวใจไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะพยายามอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยแต่ทุกๆปีนะครับลอยกระทงด้วยกันนะสามารถมาลอยที่ตลาดมหาลาภก็ได้นะครับตรงข้ามสวนทองเจ็ดเลยหรือว่าจะซื้อกระทงพี่โมเนี่ยเอ่อไปลอยที่วัดกลางใช่ไหมส่วนมากเขาจะวัดลอยวัดกลางคลองสี่กันนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
หรือว่าจะข้ามข้ามถนนมาก็ได้ ตรงนี้ก็มีจุดลอยกระทงเหมือนกันนะครับนี่ด้านหลังนะฮะที่พี่โมกำลังทำกระทงอยู่นะครับ
ค่ะ
นะตรงนี้ก็จะจัดเป็นสถานที่ลอยกระทงเช่นเดียวกันนะครับยังไงเป็นกำลังใจพี่โมนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ขายดิบขายดีนะปีนี้นะแล้วก็ได้ทราบมาว่ามีเอ่อกิจการเขาเรียกกิจการส่วนตัวนิดนึงธุรกิจส่วนตัวอีกอย่างหนึ่งคืออะไรฮะขาย
ขอบคุณค่ะ ขาย <laughs> แปรงสีฟันค่ะ
ยังไงฮะติดต่อได้ทางไหนมันดียังไง
เอ่อ ติดต่อได้ทางทาง เฟซบุ๊ก อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมแปะ Facebook พี่โมไว้ให้นะเป็นแปรงสีฟันอันนี้มันดีกว่าทั่วไปยังไงอ่ะ
ดีกว่าตรงที่คือคนแปลงมันโค้ง
อืม
คือมันเขาเรียกว่าเป็นแปรงสีฟันสามสามมิติอะค่ะสามดี
อืม
สาม สามมิติอะค่ะสามารถที่จะครอบด้านในด้านนอกแล้วก็ด้านบนพร้อมๆกันแค่แยกตรงๆ
ครับ อืม นี่
ก็คือสามารถที่จะอ่าทำความสะอาดฟันได้ทั่วถึง
จากที่ไหนครับแปรงสีฟันนี้
สหรัฐค่ะ
คนสหรัฐอเมริกานิยมใช้กัน
นิยมใช้กันมาสามสิบกว่าปีแล้วอะค่ะ
อืม โอ้โหของไทยยังใช้แปรงแข็งๆอยู่เลยทำลายเหงือกด้วย
ค่ะ อันนี้ไม่ทำลายเหงือกแล้วมันก็เหมาะเหมาะสมสำหรับคนที่เหงือกร่อนด้วยอะค่ะเพราะว่ามันไม่ทำลายเหลือกเหงือกอะค่ะสามารถที่จะขจัดหินปูนได้มากกว่าแปรงปกติถึง
<laughs> ฮะ นี่นะ ครับ
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
นี่นะ
แล้วก็ตัวแปรงอ่าใช้ได้นานกว่าแปรงธรรมดา เอ่อสามเท่าค่ะเพราะว่าขนมันก็จะไม่บานออกมา
นี่ ครับ
มันจะไม่ไม่ไม่แบะไม่บานออกมา
ได้
ค่ะ
นะครับโอเคถ้าสนใจแปรงสีฟันสนใจกระทงกระทงนะฮะติดต่อพี่พี่โมได้นะครับหรือติดตามเอ่อเรื่องราวอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ในเพจปทุมต้องรอดแล้วกันนะครับว่าพี่โมขายอะไรบ้างนะแล้วก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ด้วยว่าชื่อ Facebook พี่โมอะไรนะครับวันนี้ขอบคุณมากพี่โม
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะไม่รบกวนนะ สู้ต่อไปนะเป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ